เดี๋ยวผมจะพาไปดูคู่แฝด full red งงละสิท่าอยู่นั่นไง เราไปดูกันเลย เพื่อนๆทายซิว่า โหลฝั่งไหนเป็นสายพันธุ์ full red อ่าฮ่าง่ายๆง่ายๆโอเค โหลฝั่งนี้นะครับคือ albino full red นะ แล้วก็โหลฝั่งนี้จะเป็น albino red rose นะครับ มันต่างกันยังไง คือถ้าเรามองแบบเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าสีเขาต่างกันนะครับ full red เนี่ยเขาจะมีความแดงที่เข้มกว่านะครับ red rose เนี่ยจะออกเป็นสีส้มๆนะฮะแล้วก็ลำตัวของเขาเนี่ยสีเขาจะเคลือบไม่หมดนะครับ แล้วก็ full red นะครับทางด้านลำตัวของเขานะครับ ถ้าเป็นเกรดที่ดีนะ สีเขาจะเข้มแล้วก็เคลือบเกือบหมดนะครับ เนี่ยนะครับ ซึ่งอายุเขาเยอะแล้วนะสำหรับ full red ตัวนี้นะครับอ่าส่วนหางทรงหางเนี่ยก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ full red เนี่ยหางเขาจะใหญ่นะ แต่เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ full red เนี่ยมีหลายเกรดนะครับอ่าสำหรับตัวเนี้ยก็คือหางค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ red rose เนี่ยหางเขาจะเล็กกลมนะครับ แล้วก็มีกีบคล้ายๆเป็นกีบกุหลาบอ่ะเขาถึงเรียก red rose นะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ แต่นอกจอน่ะสวยมากๆ แล้วก็เห็นได้เด่นชัดนะครับ ในส่วนของกีบกุหลาบนะครับ ความเป็น red rose นะฮะคล้ายๆตาดำนั่นแหละนะครับ แต่เขาเป็นสีแดงๆส้มๆแบบนี้แค่นั้นเองนะครับ ส่วนกระโดงนะฮะกระโดงก็มีความคล้ายกันอยู่นะครับ ผมมีความคล้ายกัน แล้วก็เราให้ดูด้านบนละกันนะครับ ด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับเขาก็จะเคลือบไม่หมดนะสำหรับ red rose นะฮะแล้วก็ full red เนี่ย full red เนี่ยเขาจะเคลือบหมดแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเกรดที่ไม่ดีเนี่ย บางครั้งเนี่ย บางตัวเนี่ยก็เคลือบไม่หมดนะทุกคนนะ หมายถึงว่าออยู่ที่บางตัวด้วยนะครับสำหรับมุมมองด้านบนนะ เนี่ยนะครับ คือความเหมือนที่แตกต่างนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ ยังไงก็สวยทั้งคู่เนาะ